เรียกเร็วๆหน่อยสิพี่ ฉันง่วงนอนแล้วเนี่ย กลับเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่น่ามากับพี่เลยนะ ถ้าไม่มีสิ่งที่ฉันต้องการน่ะ ฉันไม่มาหรอก เฮ้ย เคจ้ะ กลับก็ได้ ก็รีบๆไปคิดตังค์สิ เอาพี่ก็ไปคิดตังค์สิ เร็วๆหน่อย อ้าว น้องชาบูน้องน้ำอบ ให้พี่คิดตังค์ให้นะ อุ๊ย ขอบคุณพี่เมืองมากนะคะ ขอบคุณที่จ่ายให้ อ้าว พี่เมืองมาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ พี่มาหาน้องชาบูนั่นแหละจ้า ออกมาหาพี่หน่อยได้ไหม พี่มีอะไรจะคุยด้วย พี่อยากจะขอน้องชาบูเป็นเมียพี่ น้องชาบูตกลงไหมจ๊ะ จ้า ตกลงก็ได้จ้า พี่จะแต่งงานกับคุณเมืองสินะ พี่ก็ต้องเอาฉันไปอยู่ด้วย ในสถานะเมียอีกคน เอ้า ชาบูเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ ฉันเหมือนจะอาเจียนเลยค่ะ อืม งั้นรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปตามหมอก่อน ยินดีด้วยนะคุณเมือง ชาบูท้องจ้ะ โอ้ ฉันจะได้เป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ย แหม ท้องก่อนได้ไง พี่เมืองนะพี่เมือง ไม่คิดจะมาหาฉันเลย ไปหาแต่อีนางชาบูนั่น คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้พี่หลงรักฉันให้ได้ หนูอยากได้ของแบบทำใส่คนแบบไม่ต้องตายนะคะ แค่อยากให้แทงเฉยๆ อืม ก็มีอยู่เนาะ เดี๋ยวข้าเสกแป๊บ เจ้าจงเอาน้ำอันนี้ไปให้นางกิน นางดื่มทุกวัน แล้วเด็กในท้องก็จะหลุดออก เจ้าได้สิ่งที่เจ้าต้องการแล้ว เจ้าต้องเอาเงินมาให้ข้าสิ นี่ค่ะแม่หมอ ถ้าเกิดได้ผลน่ะ เดี๋ยวจะมาติดต่อใหม่นะคะ น้ำมะนาวเย็นๆจ้ะพี่ กินให้หมดนะจ๊ะ น้องเนี่ยตั้งใจคั้นกับมือเลยนะ กินจ้ะพี่กินเยอะๆนะจ๊ะน้ำมะนาว ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ป้าแจ่มจ๊ะ ฉันอยากไปดูริมทะเลน่ะ พาฉันไปหน่อยได้ไหม เอ๊ะ คุณชาบู แต่คุณชาบูท้องใกล้คลอดแล้วนะจ๊ะ นะนะพี่นะป้าแจ่มพาฉันไปหน่อยนะ <sighs> ก็ได้จ้ะ โอ๊ยป้าแจ่ม ฉันปวดท้อง ฉันไม่ไหวแล้วจ้ะป้า เดี๋ยวคุณใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ เอาทำไงดีล่ะคุณพ่อ เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นก่อน ฉันไม่ไหวแล้วจ้ะป้าจะออกแล้ว เอ๊ะ คุณชาบูคลอดลูกเป็นหอยสัง